นี่บัดผู้บ่าวเขียนหนังสือมาใส่บัดใหญ่เด้สิตอบได้บ่ เออสบายดีอีนางว่า
ให้เอา
เอามาเออผู้บ่าวบอกว่า ค่อยมักเจ้าเด้อ
ไล่พังนั่นแหละเนาะ
อ่านบ่เป็นแล้ว โอ้ถงสิบพันโอ้ค่อยคิดว่าแม่เจ้าไปหาเจ้าที่ไปหาที่
ไอ้เจ้านำก่อนไล่พังเขาเลย ไล่เพียง
โอ้สามสิบพันแล้วพี่น้อง หาเมื่อแกงกัน อ่าเอาบ่เจ้ากะ อ่าบ่กินบ่กินบ่แกงหน่อไม้
กินดุแล้ว
เอาเอาให้อีนางเพิ่นก่อนลูกพ่อสร้างอัน คนที่ว่าอัน โอ้ผู้ที่ลูกเราได้ลูกใหม่อะเนาะผู้ที่อันนั้นโอ้ บ่จื้อชื่อแล้ว ให้
มันกำลังมา
มันกำลังมาน มันยังกำลังมา
มา
อมกำลังเป็นหมาก ป้าเตอเปิดผ้ามามีแต่งนเมฆงามแท้มานี่พู ท้องฟ้าเป็นสีครามพี่น้องเอ้ยอ่า แดดขึ้นแล้วก็ไม่มีขึ้น อากาศทักทายสบายดีสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าแวะมาหาทางหนูหินน้อยอีกก่อน โอ้ยังเขียวแตวรักอย่างเด้บาดนี่จกดวนดวนอยู่อะนะ บ่เฮ็ดหยังอะนะ
เป็นกิโลเลย
มันกิโลไผไปขุดมันกิโล
เด็กหน่อย
เออ
ไปแต่เช้า
เอาไว้วะเฮ็ดหยังไว้อะนะ
สบายดี
โดยสบายดีเฮ็ดหยังโดยสบายดี มันหยังเด้ไม่ตู้ก็ได้ น้ำแตกจากๆอยู่เฮ็ดหยังอันนั้น
นมนั่นแหละบ่ให้ให้จะกินนม
เอ้ยออกได้แล้วไอ้หนูหินน้อย อืม เฮ็ดหยังนะ เฮ็ดหยังไว้ สิแกงหน่อไม้บ่
ปอกมาไหม
กินข้าวกับหยังมื้อนี่
กินปลา
ป่ามาได้ใช้
เอามาแต่เพื่อนหลาน
โอ้เอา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 หมักแตงซื้อหมักแตงมาฝากมื้อนี่
กินแล้วจังบ่งอ
นอนนอน
ไปละ นอนลงมานี่
อยากได้อันนั้น
อืม ปลาลานเอาให้ติ มาเฮ็ดให้ได้กิน
มกเอา
โอ้
<laughs> เพิ่นอยากกินข้าว
เออไม่ตู้
<laughs> อยากกินข้าวแล้ว
มันกินมันกินแล้ว
เออ
ป้อนแล้วมันกิน
เออมันช่องเบิ่งซื่อบ่
ลองเบิ่งว่า
มาแต่ไสเจ้าน่ะ
อยู่ในเฮือนสิไปใหญ่
บ่เออ คือเฮ็ดละผมเฮ็ดผู้สาวแท้ฉันดอก
เฮ็ดผู้เช้า
เฮ็ดผู้สาว
เฮ็ดผู้เช้า
เออ อยากได้ผัวแล้วบ่เฮ็ดผู้สาว
โว้ยบ่นะ เย็ดเพียงบ่
ยัดว่าอยากได้ผู้ที่สี่
บ่บ่บ่ บ่ปกติ
เคิกนอนเว้น
ช่างเถอะนะ
เฮ็ดผมเกลี้ยงดอกเฮ็ดผู้สาวเหี่ยวผัวใหม่บ่ดอกอืมคือบ่ลอกให้หลานน่ะเมธมาลอกให้หลานนั่น
อืม
อืมไผไปขุดจิรอได้หลายบ่
เอาไว้
ได้จักโต
สามสิบ
สิมาคั่วกินบ่
แล้วจะขายบ่ให้กินดอก
อยากขายเอ้า
อะไรเจ๊บ่
กินกับหยังยังบ่อยากขายป้าหน่อไม้ขายหน่อไม้บ่อีล่ะ
ไปทำไม
ทงจักกิบ
เชฟ
สิบเอาไปขายใช้อะน่ะฮะเอามาพี่มาพี่
เอาใจไหนนะนาง
มาเข้ามา
มาพี่ไปขายหน่อไม้คนอยู่นี่เพิ่นบ่แว่เข้ามา
เข้ามาหัน้
โอ อืมเขาไปขุดจิรอผู้มาก็ได้ไล่ลงในประตูเอ้ยใช้ธงจักพัน
สิบ
โอ้ไผหน่อไม้ไปหาหน่อไม้น่ะเจ้าบ่ไปหาน่ะ
โดย
ได้จักธงอันนี้
ตามทง
อ่าหน่อไม้หยัง
นำไม้แรง
หน่อไม้ไรเจ้าไปหากับไผ
ไปหากับอ้าย
แล้วว่าไปผู้เดียวเจ้าบ่ย่านบ่ไปหาหน่อไม้ไร
ไปกันไปไหม
ก็กับมก
บ่ มันบ่ไล่เจ้าบ่นาง
ไม่เป็นไร
มันจะไล่เลย
<laughs> เจ้ามันบ่ไล่เจ้าบ่อันนี้บ่อ้ายเจ้าน่ะ
มันไม่ได้ไล่ดอก
โดย
โอ้ไสเฮือนเจ้าอยู่ไส
น่าหันขึ้น
โอ้
พอสร้างเลย
ไก่น้องสะหันเลย
โอ้อันนี้ลูกพ่อสร้างบ่โอ
พอสร้างผู้เพิ่นมีลูกอ่อน
้ โอ้ลูกอันนี้ลูกเมียเก่าแล้วมันบ่
เลย
อ๋อหน่อไม้สามถุงโอ้มันเป็นตะกินเบิดบ่อีหล่ะอันนี้บ่แข็งแกแด่บ่ลูก
เออ
บอ
อืมไปหาสองคนแซ่อ้ายเจ้าน่ะ
มาเลยไอ้
หน่อไม้บ่ไล่เจ้าบ่หำ
ไม่ได้ไล่ไปดอก
<laughs> จะไปฮอดไสโอ้
มันก็นั่งตะงกอยู่แล้วมันจะไล่ยัง
ยันว่าไปหาหน่อไม้ไล่พากันเล่นปบว่าปบหยังหน่อไม้ไล่
คนละพอนั่นกับพอหนึ่งตัวนี้กับพอหนึ่ง้
อืม โอ ตัวนั้นพอหนึ่งตัวนี้พอหนึ่ง
ตัวน้อยหันกับพอหนึ่งสามคนเด้พอ้เด้
โอ สามคนสามพอ
อืมคนสามพออะไร
เท่าไรสามธงนี่สามธงสามสิบมีหยังแน่แถมนะ
พักกันแยง
บ่เดียว
อ่ะจกเบิ่งดูมีหยังแถมในอีหล่ะผักขะแยงยานางปลาแดกมักพริกเด้บ่แถมบ่
ปลาแหลกมันบ่มีปลาแหลก
<laughs> เอ้าเมื่อแกงเนาะ
ไปกินเองยังบ่มีปลาแหลกเลย
อืมปลาแดกมักพริกขะเบือแล้วเว้ย
ก็จอดรถหันกับไปหา
อืม
เอาหมกบวบในหน้าคอยหัน
อืมมักบวบอยู่ใช้นาเจ้า
นั่นในทางหันเห็นละหมกบวบมัน
ข้อยเห็นอยู่เขาจอดน่ะมีคนปิดเอาอยู่ดอกมัน
นี่ในไก่นี่
อืมสามธงนี่สามสิบบ่โอ้
ไม่ไปปาดให้
เอาหน่อไม้ไล่เมื่อแกงอีกแล้วพี่น้องหาไม่ไหม้นี่บ่นาง
โดย
เออ
หาไม้แล้วนี่
ว่าไปขายหน่อไม้ไปหิวกายคนสิไปขายให้ไผอะนะ หึ บ่
เชะ
สิไปขายให้ไผ
เชะเชะ
ได้เงินแล้วสิไปซื้อหยังบาดนี่
ได้ไปซื้อหยัง
เจ้าก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ได้เข้า
เป็นหยังคือบ่เข้า
แม่บ่ได้แม่บ่ให้เข้า
แม่บ่ให้เข้าโอ้ เจ้ามีพี่น้องจักคน
สี่
มีสี่คน
โดย
โอ้มีสี่คน บ่ได้เข้าเลยบ่โรงเรียนน่ะ
บ่ได้เข้า
บ่ได้เข้าเลยเคยเข้าอยู่บ่ล่ะ
โดย
เขาได้เอาหน่อเป็ด
เคย
เคยเออเข้าฮอดห้องได้เจ้าผู้หันหน้ามาพี่
ห้องปห้า
เข้าห้องบ่หาอ่านได้อยู่บ่ล่ะ
บ่ได้
บ่ได้โอ้ยสร้างว่าแถวบ่นี้บัดผู้บ่าวเขียนหนังสือมาใช้บัดใหญ่เด้สิตอบได้บ่ เออสบายดีอีนางว่าเอามาเออผู้บ่าวบอกว่า ค่อยมักเจ้าเด้อ
ไล่พังนั่นแหละเนาะ
อ่านบ่เป็นแล้ว โอ้ถุงสิบพันโอ้ค่อยคิดว่าแม่เจ้าไปหาเจ้าที่ไปหาที่
เจ้านำมันไล่พันเขาเลย ไล่เพียง
โอ้สามสิบพันแล้วพี่น้อง หาเมื่อแกงกัน อ่าเอาบ่เจ้ากะ อ่าบ่กินบ่กินบ่แกงหน่อไม้
กินดุแล้ว
เอาเอาให้อีนางเพิ่นก่อนลูกพ่อสร้างอัน คนที่ว่าอัน โอ้ผู้ที่ลูกเราได้ลูกใหม่เนาะผู้ที่อันนั้นโอ้ บ่จื้อชื่อแล้ว ใส่น้องเงินบัดนี้ติดหนี้ได้บ่นาง
แม่มันก็ชม
ได้
ได้มื้อได้ข่อยสิมาจ่ายให้เจ้าบัดนี้นัดกันมื้อใด
บ่รู้
บ่โอ้ยบัดนี้ติดหนี้ก็ให้ติดบัดนี้ บ่มีเงินก็ให้ติดหนี้แล้วสบายสินางมาขายหน่อไม้ บ่ โอ้ เอาเมื่อได้เมื่อให้แม่บ่นี่
โดย
มาให้แม่เอาเจ้าคือบ่เอาเอง
ให้แม่เอาไว้ให้
แม่ไว้ให้ เอาข่อยให้สี่สิบเลย
โดยขอบใจ
อ่าสามถุงสี่สิบเอาเมื่อไว้แท้อันนี้ ระวังหน่อไม้ไล่เด้อไปอีกวันนี้เด้อ
<laughs> เอาน้องไปเช่นเอาเลย
เอ้ยแซวเด็กหน่อย ปั่นกันแกงกันสิแกงก็แกง
ต้มเอา
อืมบ่แล้วข่อยสิเมื่อแกงซุ่มกันแล้วข่อยน่ะพี่น้องข่อยก็หลายเมื่อซุ่มกันกินได้อยู่เฮือนแต่แซ่บกินหลายคน อ่า
คันไล่คนแชบ
เจ้าก็หลายอยู่เด้ลูกหลานใช้ไว้ไปขายหยังเจ้าน่ะไปขุดหยัง ได้จักโตมาพี่มาพี่ ได้จักโลจิโลเจ้าน่ะ ฮะ ใช้มาเบิ่งได้จักโต เฮ้ยผู้สาวไปหาเงินได้จิโลเช้าโต บ่
เอาไปแล้วก็ไปซื้อกิน
ซื้อกินโรงเรียนได้จักโตนี่
สามสิบ
สามสิบโต ไปขุดอยู่ใช้ดอนปักขี้บ่
โอ้
พี่ยับมาพี่ยับมาพี่เจ้าน่ะ
ที่หน้าคน
สามสิบโตนี่จักพัน ฮะจักพันขายบ่คือไว้กิน
ของหนาวนะ
ขาย
ขายจักพันบัดนี้
โอ้
อ้าว ขายทั้งของนี่บ่ <laughs> ฮะ
อ่ะ ไล่เบิ้งบ่ได้ชาโตพัน
ขายของน้ำบ่
บ่ได้ขายของขายแต่จะรอ
บ่ได้ขายของขายแต่จิรอ จักโตนี่นับเลย บ่
โดย
จักโต ฮะ จักโต เอ้าขายจิรอนับบ่เป็นก็บ่ได้เงินแล้วบัดนี้นั่งแอบแล้วนั่งลงนั่งนั่งลง
นั่งลงลูก
จักโต
บ่แม่นสองแค่เลย
จักโต
เอาชามเชฟ
สามสิบโตจักพันบัดนี้สามสิบโตนี่ ฮะ จักพัน ว้าวนะมีนะโอ้ยเป็นแม่ค้าบ่ได้ดอกอันนี้จักพันสามสิบโตนี่
โอ้โห
ว้ายสองพันกีบบ่ดวงใจสามสิบโตนี่จักพัน ของนั่นเด้ของป้าว่าตัวน่ะ
บ่ชัก
เออได้สาม จักมันนักใบตองบ่จักอันนี้
สบายดีแม่
อืมเด็กขุดกิโลได้สามสิบโต มื้อนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนในวันเสาร์ เฮ็ดกินยังอะนะเจ้านะไว้ เฮ็ดกินยัง
มันสิบาดมือค่ะ
หึ ยามมานี่ยามมานี่สิถามยามมาใกล้ๆนี่ไหมเอออย่าอายแม่อุ้ย เบิ่งสิถามเฮ็ดกินยัง เฮ็ดกินยัง ฮะ จะเฮ็ดหยังกินนี่ เอาบาดนี่
เล่น
ฮะ
เล่น
เฮ็ดเล่นซื่อๆ
โดย
โอ้กินข้าวกับหยังซะมื้อนี้
กินข้าวกับปลา
ข้าวกับปลา
โดย
เออ แม่โทรมาได้ได้เว้านำแม่อยู่บ่
โดย
เพิ่นว่าแนวใด
บ่รู้
เอ้าเฮ้ย
ลืมละ
<laughs> ลืมแล้วอื
โดย
ม อืมอืมอืม ลืมก็เป็นบาดโอ้ยบัดนี้แหละมีผู้บ่าวสิลืมผู้บ่าวอีกแล้วบาดนี้ เออระวังมีดบาดมือเด้อหนูน้อยเด้อ เออ ระวังหน่อไม้ไล่เด้อไปหาหน่อไม้ฮะ อ่า ไปป่าไปดอนผู้เดียวหน่อไม้มันไล่เด้นี่เอาว่าไปแกง หึ แต่แล้วไวกับปากบ่เป็นบาดนี้ เป็นผู้สาวปากกึบาดนี้ เอ้ เล่าทำไม
ถึกมือเด้อนะ
เออเออบาดมือแล้วนั่นก็ได้
บาดมือเด้อ
ยังแอบซ่อนบ่
แต่ทีนี้ก็
โอ้ยบ่เอาลูกบ่เอาเออมีดบาดมือกันเด้ออย่าให้เด้อ
เอาคิดอะ เอาไว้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  มาไม่ปาดให้มามาไม่ปาดให้
อืม
มาไม่ปาดให้
ระวังเด้อเฮ้ย
บ่จัก
อืม
ปาดแล้วมันยับมาพี่
อืมระวังเด้อไปลงเงือดเจาะหน้าผากปงพอแห้งอีกแล้วเว้นอีกแล้ว กินข้าวกับปลาเพิ่นให้หลายเติบบ่ปลา
บ่ให้ตัวหนึ่ง
ให้ตัวหนึ่งเฮ็ดได้ได้กินปลาตัวเดียวบาดนี้
หมก
มกโอ้คันมันเน่าจังว่ามันสิคับของ ไปฮอดนาเพิ่นว่าขุดจิโร่นี่
โดย
ข้าวงามบ่
งาม
งาม ให้
มันมันกำลังมา
มันกำลังมาน
โดย
มันยังกำลังมา
มาก
เออ มันกำลังเป็นหมาก
โดย
โอ้กำลังหมากว่าซั่นภาษาลาวเทิงกำลังมานข้าวกำลังถือผ้า แบบนี้บ่ โตออกแล้วก็มีบ่
โดย
เออคุยกับแม่น่ะเพิ่นสิมาเกี่ยวข้าวบ่เพิ่นเว้าอยู่บ่
บ่รู้
อ้าวบ่ฮู้แบบใด แม่บ่ให้ปากบ่จักอันนี้บ่ แม่เฮาบ่ให้เว้าบ่
Đúng.
เห็นว่าเฮา สิเมือเกี่ยว
Kan tu priap de priap klap de mia ham.
ข้าวเด้อซี้บ่จักบ่
บ่รู้นำเลา
Ai.
อืมเพิ่นบ่ได้เว้าติ อืม ไผซื้อเสื้องามให้
Kira kau terang ngam.
แม่ตู้
เออไปเลือกเองหรือแม่ตู้ซื้อมาให้
Tôi phải bên này mày.
แม่ตู้ซื้อให้
เออ
นี่ ดวงใจซื้อให้
เออ อืมๆๆให้ผู้ละชุดซักแหน่ล่ะมันมืดเป็นผู้สาวล่ะ โอ้เฮ็ดผู้สาวคือแม่ตู้มัดผมละแฉะๆอยู่พู้ <laughs>
พากันแข่งกันสะน้ำหมวก
Tôi thâu rồi.
เว้าก็บ่ได้ยินดอกเลา เลาเว้าไปตามภาษาเลาหั้นแหละ มีบ่ถุงยาง มาใส่มันจิหล่อนี่สิซื้อ คันสิซื้อแล้วสิขายอันคันสิขายแล้วสิซื้อ อ่าขายบ่ล่ะ
ขาย
เออขายแล้วไปหาถุงยาง มาใส่นี่ก็สิมื้อสิแกงหน่อไม้ คือเอาน้อยแท้ของก็บ่เต็มเป็นหยังบ่เอาหลายๆมันบ่มี
มันบ่มีมันหาบ่ได้
เออไปขุดฮอดไสอันนี้
ฮอดนาน้อย
อืมไปคนเดียวนะ
หมู่
โอ้ไปกับหมู่ อืม
สิ
ดวงใจเด้ซะ บ่
ได้สามโต
บ่ได้ไป ดวงใจได้สามตัวโอ้ยได้พันกีบ
โดย
ดวงใจได้สามตัวเจ้าได้สามสิบ เจ้าว่าทั้งเงาว่าจะสามสิบนี่บ่ หึ
บ่
บ่
นั่งไหนเด้
Đủ cái
ไปแล้ว
เออได้สามตัว
ฮะ
ผู้น้องเอื้อยได้สามสิบเดี๋ยวแต่ไม่เท่าชื่อของให้ เออผู้ใด
น้อง เอาไปอันนี้จือ
ใจละ
Apa kecil cái này rồi.
อืม ใช่ได้ได้บาทนี่เอาแต้วเฮาลุย
Cho bạn thì không không
เด้อบาทนี่
เอาใบแต่ใบใบใบตองใส่ก่อน
không.
ฮะ ตองแล้วเขาว่าสิเอาใบตองออกมันมันหลายน้ำใบตองอีกแล้วของใบ
เอาใบตองใส่นี่ก่อน มันจึงบ่ติด
โอ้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  ว่าไปขุดน้ำดอนปลาขี่จ้ะ <laughs> ใช่
Lại thầy
เอาระวังเด้
lại giờ mà.
มึงดูออกแน่มันหลายตัวโพดหลายใบโพด
Apa lah thầy thằng
เออ เออเราลงทุนซื้อให้ของให้หลานแล้ว
ทุละของ
ผู้ละของ ผู้น้องได้สามตัวคือเอาหน่อยสิ ที่รอนี่คือตัวน้อยใช่เนาะ อืม เบิ่งหา ใส่ โอ้ จักพันบาทนี่ ฮะ เอาเว้าราคาได้บ่เว้าเมื่อกินละล่าได้นี่ เมื่อกินฟรีได้นี่ ฮอดบ่สามสิบตัว แล้วเกินนะแต่ แต่แต่ยังคลำอยู่ยังกินบ่ได้มันกินรอ แล้วปล่อยผัดปล่อยแนวมัก ปล่อยเอียนคือข่อยใครนี้ แนวบ่กินเอียน ไปปล่อยมันกินรอหม่องมักนี่ปล่อยบ่ได้แล้วข่อย
เป็นไง
ของโปรดได้มันกินรอ
เจ็ดอะไรอย่าง
อยากกินน้ำว่าซั่น
กินน้ำบ่
คือว่าสิแหละ แม่นบ่เราเว้าเราจะกินน้ำว่าซั่น
นี่กินน้ำพี่มา
เจ้าบ่เอาบ่หน่อไม้นี่แต้ว เอาแม่ เนี่ยเราจะแกงเอาแม่เอาบ่เอาบ่เจ้า
บ่
เป็นยังคือบ่เอา บ่อยาก
เลย
จบ บ่อยาก ดวงใจได้อยากอยู่บ่หน่อไม้นี่ ดวงใจก็บ่อยาก หนูหินได้จ้ะ อยากอยู่บ่หน่อไม้นี่ พี่ทู อยากอยู่บ่หน่อไม้นี่
บ่เอากินโลด
โอ้มีแต่คนบ่อยาก บ่มีเงินจับจ่ายค่ะในกิโลก็เบิ่งเด้อจกหาเงินก่อนติดหนี้เด้อ ได้บ่ ถูกเลขสิมาจ่าย เอาค่ามันกิโลจักพัน เว้านะแม่ ใช้ของดวงใจนะมันกิโลนะ มารวมกันเลย
เลยกำกำเงินใน
ใช้น้ำกันทันแล้ว
คุณ
กำเงินไปยังน่ะ
จนเหย่าหมดเลยเงินก็
กำไปยังเงินน่ะไปซื้อกินโรงเรียนเอาอันนี้ค่ามันกิโลเจ้า
ไปเชื่องไว้เงิน
ค่ามันกิโล อันตัวนี้นะให้ตั้งหากผู้ละห้าพันเด้อ เจ้าทอนให้เอื้อยเจ้าไปหาพันน้ำเจ้านะ
มาไปหากัน
อืมได้เลย
เออทอนอันนี้ให้ตั้งหากผู้หาพันนี่เอา
เออ จะเอาตอนนั้น
เอออันนี้เป็นผู้หาพันเด้อไว้กินโรงเรียนเด้ออันนี้คาจิโลกินให้ให้ลายแล้วก็สิทุกข์คือกัน <laughs> ไว้ชื่อกินโรงเรียนเด้อ แม่ตู้หันเป็นยังจะได้ผู้บ่าวฝากมาให้แล้วแม่ตู้ <laughs> ถึกใจได้บ่
เบาๆใจก็จะมาผากให้ให้
เอาผู้ชาวเนาะ
อายุได้ละ
เอาเอาให้กินจังบ่ให้อัน
อ๋อหยุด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 
อืมไปซื้อกินโรงเรียนเด้อ
เลย
เออ เฮียนยังบ่ได้ก็ให้เขียนชื่อเจ้าของได้เขียนได้แล้วบ่ชื่อเจ้า
ยัง
หาน่ะอันนี้แหละพี่น้องเอ้ยจังย่างบ่ได้ก็ให้เขียนชื่อเนาะ
ยาวสูตรผมบ่ได้แล้วหมูเขียนจดหมายให้ให้เอา
เขียน หื เป็นหยังให้หยังนั่นอีหนูน้อยเออ
ตามมา
เอาให้กิน
อะปู
เป็นยังน่ะ
ไปจากน้ำมัน
เป็นยังลูกเป็นยัง เป็นยังอ่ะ
ไปไปเล่นไปไปไปมา
โอ
มาแม่พาไปเล่นไป
้เป็นยังอันนี้เป็นยังอันนี้
ไปไปเล่นเอาบอกว่าโอ้ยอยากได้เงินบ่
โอ้ อีตนเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ใช่
เป็นยัง
ที่ว่าประฮะ
เป็นยังโอ้ให้น้องดูใบหนึ่งให้มันถือแล้วมันเศร้าให้เอาเออ
เต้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 
อันนี้อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่ไอ้ อะไรเต้
เออ โอ้ โอ้ลูกอีนายไอ้นี่เนาะ
ไม่ตับลาคือฮะด่ะ
แม่ เบิ่งฉีกได้ฮะ
เบิ่งเอาเด้อพ่อกับแม่เพิ่นหั่น
อืม ผู้ เบิ่งเอา
ลูกอยากได้เงิน
อืม
คุณได้ช่องคุณ
ฝากมาให้หลายๆนี่ไปหาเงินก็ได้เนาะไว้
จนลูกไง
เออ ได้ระบุโทรศัพท์สิซื้อโทรศัพท์มาให้ลูกสาวได้ระบ่
ยัง
เออเฮิงบ่ได้สิซื้อให้ แล้วสิซื้อโทรศัพท์ให้เด้อว่าตอนน่ะ
ละอะไรละละ อะไรจังนมมาละ
เออ
ละจังนมเด้อ
เฮ้อ
ฮึฮึเชื่อไหม
จะได้แอบเอาหั่น
เฮ้อเฮ้อเลยจะกินเด้อ
เห็นป่ะจะได้อายเอาหั่นเชื่องไว้
เมียงไว้เมียนเฮาบ่ไว้นี่
เมียนไหม อนะไหมอนะไหมอนะบเรบไอเป
นี่มุมหุยอยู่นี่
อเมียนเด้อล่ะ
ตัดแน่เด้อเล็บมือน่ะโค้งแท้อันนี้เป็นแม่พญาติได้นี่ อ่า สิเป็นนักเรียนเนี่ยต้องตัดเล็บมืองาม
อนะอะไร บเรบไอเปไหม อเมียน
มือ <laughs> แมวน้อยนะ
อเมียนเด้อลูก
เออ เบิ่งแน่
เมียนเด้อล่ะ
โอ้ยพุ่นน่ะช่องชูกินหยังเด้มันว่าให้กินแน่หน่อยไว้ กินหยังว่าให้กินแน่พุ่นน่ะ อืม
เขาอะ
ช่องที่ชอบรอไปรออยู่บ่ปะบ่ติงเว้าหยังกันแซวๆอยู่นะ
อันนี้อ่ะไม่เอาตัวไหนอ่ะ
อืม
อ่ะเปลี่ยนเอา
เอาตัวไหน
ไป
อืม
เอาไว้ดิ
เอาของมาเอาไอ้มันเอา
โอ้ เออมันเพลอจังเอา
มันเองอีกเลย
ใช้รวมมึงดูได้จักพันเลย เออนับจะหีมาแล้ว <laughs> ไล่ลงเลย มาอยู่ใกล้ขึ้น
นับเบิ้งจากพันเลย
นับเบิ่งดูได้จักไพพันแล้วไว้
เออนับ
นี่เอาให้น้องเออนับเบิ่งนับเบิ่ง ได้หลายมันได้รวมได้หลายอะไรล่ะ อ่ารวมเบิ่ง เออ
นับเธอสองสอง
โฮมแต่ยังน้อยสิแล้วบัด
สี่ หก แปดสิบอันนี้
สิบนี่ได้สาวห้าพันแหละ
เช้าเช้าห้านี่ได้เช้าห้าเลย
อืม สมมติจะห้าพันไปโรงเรียนกับคันบ่อยากกับบ่กินนะใหญ่เลยโฮมไว้
ไว้บัดบุญช่วงเฮือนี่
อืม ไอ้บุญจวงเฮือ เออ
ไว้หันบ่ฮอดช่วงเฮือดอกอยู่ในกระใจเข้าไฟในวันที่สาม
โอ้ยระวังระวังอืม โอ้ยจักมันหยังอันนี้ก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่ท้องใสเอ้ย เออ
มันก็เอาดูมือแบบนี้มันตาแล้วแต่
เออ
ให้เงินพันหนึ่ง
เออ ไปซันเดี๋ยวคอยกลับแล้วเด้อบัดนี้เด้ออยู่ดีมีแห้งบ่สุขุสุคนเด้อเอาสำบายดี อ่าพี่น้องเอ้ยแวะมาเยี่ยมมายามคือเก่าคือเดิมระวังเสียมชับตีนเด้ออันนี้ก็ได้ เออ แวะมาคือเก่าคือเดิมหั่นแหละพี่น้องเอ้ยอีต้นเด็กน้อยเนาะแวะมาหาทางสาวแตวก็แวะหาเด็กน้อยเลยทางสะบุญก็ได้ อ่ามื้อนี้ก็สิขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าพุ่นแหละสำบายดี